สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคย จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆวิวเขาอีกแปลงนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 3 ไร่ 45 ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นส.4 จ ที่ดินติดถนนลาดยาง ด้านหน้าที่ดินหันไปทางทิศเหนือ ในพื้นที่ได้ถมดินไว้สูงเสมอถนน เต็มพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนลาดยาง หน้ากว้างติดถนน 67 เมตร การเดินทางสะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ส่วนด้านข้างความยาวลึก 75 เมตร อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม วิวเขาล้อมบรรยากาศดี อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำท่าดี และยังเหมาะแก่การปลูกพืชทำการเกษตรอีกด้วยนะครับ ในพื้นที่ทั้งหมด ได้ถมดินสูงเสมอถนนเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถมาสร้างบ้านพักอาศัยอยู่ได้เลยนะครับ สถานที่ใกล้เคียง โรงพยาบาลและแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับ อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า จังหวัดนครนายก 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้สถานที่ราชการ โรงพยาบาล ธนาคาร จังหวัดนครนายก 8 กิโลเมตร อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล 16 กิโลเมตร และยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทาง Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ